สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ สวัสดีชาวสองและทุกๆคนเลยที่เข้ามาดูคลิปนี้เนาะยินดีต้อนรับทุกคนนั้นเข้าสู่ช่อง Tarot Pimpas 19ดูดวงกับหมออุ้มนะคะ คลิปนี้นั้นคือคลิปการทำนายดวงความรักแบบทั่วไปของคุณเนาะประจำในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง แน่นอนนะคะ อันนี้คือการทำนายดวงแบบทั่วๆไป ตรงบ้างไม่ตรงบ้างสลับกันบ้างก็ได้ ให้ทุกคนนั้นดูคลิปนี้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ใครอยากได้อะไรก็ตามที่ชัดเจนและเป็นตัวเองมากกว่านี้ก็สามารถสแกน QR Code ทักบ้านเขียวมาดูส่วนตัวกับอุ้มได้เลยนะคะ ใครรีบใครด่วนยังไงก็สามารถที่จะบอกอุ้มได้นะ แล้วอุ้มก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่ยังรออุ้มอยู่นะ คลิปนี้เนี่ยอาจจะมาช้านิดนึงนะคะ เพราะว่าเดือนที่ผ่านมาอุ้มไม่สบายนะ แล้วก็เสียงตอนนี้กำลังค่อยๆทยอยกลับมานะคะ ก็เลยเพิ่งมาอัดให้คุณได้ดูเนี่ยเมื่อตอนวันนี้เป็นวันที่ 3 นะคะของเดือนพฤษภาคมนะ ยังไม่แน่ใจว่าจะลงคลิปได้ช่วงไหนนะคะ แต่ถ้ามาดูอยู่ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลย เช่นเคยนะคะ ดูดวงความรักของอุ้มตั้งแต่คนอุ้มจะเริ่มแต่คนโสดสถานะไม่ชัดเจนแล้วก็คนที่มีคู่ จริงๆแล้วอยากให้คุณดูทั้งคลิปมากกว่า แต่ถ้าจะกรอดูตาม part ของคุณก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ โดยที่อุ้มนั้นจะขออนุญาตเริ่มที่คนโสดก่อนนะ สวัสดีคุณกรกฎที่กำลังโสดอยู่ทุกท่านนะคะ อุ้มเปิดไพ่ขึ้นมาแล้วเนาะไพ่ประจำตัวของคุณเนี่ยมีไพ่ Six of Cups นะคะแล้วก็จะเป็นไพ่ Eight of Road ที่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ ถามว่าเป็นยังไงบ้าง จากไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้เนี่ยคุณดูเป็นคนโสดที่มีพลังงานบวกในตัวเองเยอะมากๆเลยอะค่ะคุณกรกฎคุณดูมี energy คุณดูมีสิ่งที่คุณอยากจะทำอยากจะโฟกัสทำอะไรเพิ่มดีไหมนู่นนี่นั่นดีหรือเปล่ามันเหมือนในช่วงจังหวะเนี้ยคุณมีโอกาสที่ได้เจอเพื่อนเก่าคนเก่าๆอะไรที่เคยผ่านเข้ามาในชีวิตคุณนะคะคุณกรกฎอาจจะมีญาติทางไกลหรืออะไรพวกนี้อยู่ๆไม่ได้คุยกันเลยในช่วงจังหวะนี้ก็จะได้คุยกันจะได้ปรึกษาได้อะไรอย่างไงกันนะคะคุณนะแล้วคุณก็มีไพ่เดินทางด้วยนะคะอย่าลืมเดินทางเพื่อเพิ่ม energy ให้กับตัวเองด้วยนะคะคุณกรกฎเพราะไพ่คุณที่ขึ้นมาเนี่ยถ้าดูอะจากประสบการณ์ของอุ้มนะแล้วไพ่ขึ้นมาประมาณเนี้ยอุ้มคิดว่าเดือนที่ผ่านมามันเป็นเดือนแห่งการท่องเที่ยวใช่ไหมแต่อุ้มรู้สึกว่ากรกฎดูอ่อมๆนิดนึงนะจากเดือนที่ผ่านมาดังนั้นเดือนนี้อย่าลืมแบบไหนๆอ่ะไพ่ขึ้นมาก็มีพลังงานบวกให้กับตัวเองแล้วก็อย่าลืมทำอะไรเพื่อเพิ่ม energy ให้กับตัวเองมากขึ้นด้วยนะคะทุกคนจากไพ่ดวงคนโสดที่ขึ้นมาตรงนี้ค่ะคุณกรกฎจริงๆแล้วอ่ะในปีนี้ดวงคุณดีนะแล้วคุณมีโอกาสที่จะได้เจอรักแท้เจอใครสักคนหนึ่งที่จริงจังเข้ามาแล้วพร้อมแต่งงานพร้อมที่จะสละโสดเลยมันเหมือนเจอกันปุ๊บปั๊บคบกันปุ๊บปั๊บแล้วก็แบบมีสถานะที่ชัดเจนมั่นคงได้เลยอะค่ะคุณกรกฎนะ The World King of Pentacles แล้วก็จะเป็นไพ่ Three of Pentacles นะคะ คุณกรกฎนะ เดือนนี้เนี่ยตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปไพ่เขาบอกว่าให้คุณกรกฎนะ ค่อยๆเปิดใจ ค่อยๆต้อนรับสิ่งดีๆที่เข้ามาใหม่ๆอะค่ะ คุณกรกฎในช่วงจังหวะนี้เนี่ยถ้ามีคนคุยเข้ามากี่คนเก็บไว้ให้หมดเลย แล้วไพ่บอกว่าค่อยๆคุยกันไป ค่อยๆดู ค่อยๆศึกษานิสัยใจคอนะคะ คุณกรกฎห้ามใจร้อนในเรื่องของความรักเด็ดขาด จริงอยู่ว่าเขาส่งคู่ส่งคนที่ใช่มาให้กับตัวคุณแล้ว แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยไพ่แบบเนี้ยเขาจะส่งตัวหลอกมาให้กับตัวคุณเองด้วย แล้วคุณกรกฎเนี่ยในเรื่องอื่นๆใดๆเนี่ยเป็นคนคิดแล้วคิดอีก ในเรื่องของความรักเนี่ยจริงๆเป็นคนคิดเยอะนะ แต่ถ้าเจอคนที่แบบมันใช่มันตรงสเปคแล้วเอาช้างมาฉุดก็ฉุดไม่อยู่จริงๆเลยนะกรกฎคุณจะไม่ฟังอะไรเลยเหมือนคุณจะมีโลกของตัวเองแล้วคุณจะโฟกัสแต่เขาอะคุณกรกฎดังนั้นอะต้องระวังตัวเองตรงนี้ไว้ด้วยนะคะ จุดอ่อนของตัวเองคือตรงนี้นะ ตัวเองต้องคอยดูคอยพิจารณาให้ดีๆนะคะ ไม่สาย The Fool เขาขึ้นมา ในช่วงจังหวะเนี้ยค่อยๆพิจารณาไปก่อน บางทีเรารู้สึกแบบกับเขามากเกินไป บางทีอาจจะเป็นคู่กรรมก็ได้นะคะ ดังนั้นค่อยๆดูไป ค่อยๆไปด้วยกันเรื่อยๆเนาะสำหรับคนที่แนะนำเนี่ยก็จะเป็นชาวธาตุดินนะคะ อย่างเช่นคุณกัน คุณพฤษภ คุณมังกรนะคะ แล้วก็ธาตุดินโดดเด่นมากเลยอะจริงๆธาตุไฟก็ได้นะคะ อย่างเช่นคุณเมษ คุณสิงห์ คุณธนูเนาะ คนคนนี้เนี่ยอาจจะเป็นคนไกลนิดนึงนะ ถ้าไม่ค่อยเดินทางไม่ค่อยไปไหน ลองมองรักทางออนไลน์ก็ได้ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จกับเขาคนนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ อุ้มรู้สึกว่า ไม่น่าจะเป็นคนแบบคนต่างชาติแบบต่างชาติเว่อร์หรืออะไรขนาดนั้น พอไพ่ลักษณะหน้าตาหรืออะไรก็ตามแบบมันไม่ใช่คนที่แบบหน้าตาคมเวอร์เป็นชาวตะวันตกหรืออะไรพวกนั้น แต่ว่าอุ้มคิดว่าน่าจะมาทางแบบ มาทางคนไทยเนี่ยแหละ แล้วก็น่าจะเป็นคนที่อยู่ไกลจากตัวคุณนิดนึง แล้วอาจจะแบบว่าเป็นคนไทยที่ไปอยู่ต่างแดน หรือว่าเป็นชาวต่างชาติที่อยู่ทางโซนเอเชียก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้เนาะ ยังไงยังไงอ่ะค่อยๆดู ค่อยๆพิจารณาไป ช่วงจังหวะนี้ปีนี้ดวงคุณดี ดังนั้นคุณมีโอกาสเจอคนที่ใช่ เจอคนที่รักคุณจริง แต่ว่าเขาบอกว่าให้คุณเองนั้นค่อยๆพิจารณาสักหน่อยหนึ่งนะคะ มีไพ่อะไรแนะนำคุณกรกฎเพิ่มเติมบ้างไหมในส่วนของเดือนนี้ ไพ่เขาแนะนำกรกฎว่าคุณเองอ่ะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ คุณกรกฎ ถ้าเราจะคุยกับเขาประมาณไหนเป็นยังไงเนี่ยเราต้องคอยบอกเขานะ ว่าเราคิดกับเขายังไงอะไรแบบไหนจะได้ไม่เป็นการสร้าง เขาเรียกอะไรอะบ้านอุ้มจะบอกว่าสร้างกรรมเพิ่มเติมอะสร้างความหวังให้กับเขาอะทุกคนแล้วเขาก็จะมีความคาดหวังในตัวคุณเนาะพอเขามีความคาดหวังเยอะเกินไป มันอาจจะทำให้เขาเป็นทุกข์ก็ได้ และอาจจะเป็นบ่วงผูกพันกันก็ได้ ดังนั้นอาจจะต้องระวังนิดนึงเนาะในส่วนของคำพูด เพราะกรกฎอะเป็นคนที่มีความแสนดีกับคนอื่นนะคะเป็นคนที่แบบบางทีอะมาดูแสนดีจนเกินไป จนทำให้เขารู้สึกว่าเหมือนคุณน่าจะคิดอะไรบางอย่างกับเขาหรือเปล่า อารมณ์ประมาณนั้น ดังนั้นเราก็ดูแล save ใจเราแล้วเราก็ save ใจเขาด้วยเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกโอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเดินไปได้เลยคุณกรกฎ เพราะว่าไพ่ที่ขึ้นมาปีนี้เป็นปีที่เหมาะสมกับการที่คุณนั้นจะได้เจอคู่และอย่างหนึ่งคู่ของคุณนะอุ้มแนะนำเป็นคนผิวขาวตัวสูงไพ่คิงถือเหรียญนะต้องเป็นคนมีฐานะบ้านทำอาชีพเกี่ยวกับพวกแบบการค้าขายเป็นข้าราชการก็ได้เป็นนักการทูตก็ได้นะคะพอไพ่เขาที่ขึ้นมาคือแบบอยู่ในตำแหน่งค่อนข้างใหญ่อะถ้าเป็นข้าราชการนะคะแล้วก็ถ้าเป็นปกติอะไรยังไงก็จะเป็นในส่วนของแบบอาชีพค้าขายอาชีพที่เหมือนจะต้อง เขาเรียกอะไรนะ วางแผนหรือทำอะไรอยู่เบื้องหลังก็ได้เช่นเดียวกันนะคะจากไพ่เขาที่ขึ้นมา ประมาณนี้นะคะสำหรับคุณกรกฎที่กำลังโสดเนาะเดี๋ยวจะไปต่อกันในสถานะของคนที่ไม่ชัดเจนแล้วก็คนที่มีคู่ยังไงคนโสดอย่าลืมกดติดตามอุ้มให้ครบทุกช่องทางนะคะกดกระดิ่งให้กับอุ้มด้วยนะคะถ้าเกิดว่าดูทาง YouTube เนาะทุกคอมเมนต์คือกำลังใจของอุ้มอย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันด้วยแล้วก็ทุกการถ้าเกิดใครอยากเลี้ยงกาแฟอุ้มก็สามารถกด Super Thanks ให้กับอุ้มได้นะคะทุกคนวันนี้ขอบคุณและสวัสดีทุกคนนะคะเดี๋ยวจะไปต่อกันในสถานะของคนที่มีคู่คนสถานะไม่ชัดเจนแล้วก็คนที่มีคู่คนโสดขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะที่อยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนเนาะจากไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้เนี่ย อุ้มรู้สึกถึงคนที่อาจจะเคยพบเคยเจอเคยอะไรยังไงกันมาหรือเปล่าแล้วนะคะเพราะว่ามันเหมือนมีความยุ่งหรือเปล่า <laughs> มันเหมือนมีความผูกพันนะคะคุณกรกฎเพราะว่าจากไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้มันเหมือนว่าตัวคุณในตอนนี้มีไพ่คิงถือถ้วยนะคะแล้วก็มากับไพ่ The Empress เนาะมันมีอาการใจฟูเข้ามาค่ะคุณกรกฎเวลาได้คุยกับเขาคนนี้ได้ไปกับเขาคนนี้มันเหมือนทำให้ใจตัวคุณเองนั้นรู้สึกมันพองโตมากขึ้นมันฟูมากขึ้นนะคะ Ace of Cups ขึ้นมานะคะ The Fool แล้วก็มากับไพ่ The Emperor นะคุณก็ไม่รู้เหมือนกันว่าความสัมพันธ์นี้จะไปด้วยกันได้ขนาดไหนหรือว่าอะไรยังไงนะคะแต่เวลาที่ได้อยู่กับคนคนนี้ได้พบได้เจอคนคนนี้มันรู้สึกสบายใจอะค่ะคุณกรกฎมันรู้สึกว่ามันเหมือนมันมีความเป็นตัวเองได้เจอใครสักคนหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่า มันอุ่นใจนะคะ คุณกรกฎเนาะช่วงจังหวะที่เจอเวลาที่อยู่ด้วยกันนะคะ คุณกรกฎอุ้มรู้สึกว่าคุณทั้งคู่นั้นส่งต่อพลังงานซึ่งกันและกันได้ดีมากๆเลยนะคะ คุณกรกฎมันเหมือนเป็นคนที่มีความเข้าใจกันอยู่แล้วแล้วได้มาเจอกันนะคะ คุณกรกฎอาจจะเป็นช่วงเดือนเมษาที่ผ่านมาหรืออะไรพวกนี้ก็ได้นะมีไพ่ Six of Rods นะคะไพ่หนึ่งเหรียญขึ้นมาตรงนี้เนาะมันเหมือนความสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ยพอได้เจอกันได้พูดคุยกันปุ๊บมันเหมือนความรู้สึกหรือทุกสิ่งทุกอย่างมันจุดประกายกันหมดเลยอะค่ะคุณกรกฎ มันทำให้ ใจของคุณทั้งคู่นั้นมันเปิดมันตอบรับเข้าหากันเนาะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยพออุ้มมาโฟกัสทางไพ่ทางฝั่งเขาแล้วเหมือนเขามีอะไรบางอย่างที่ซ่อนเร้นอยู่เหมือนกันนะคะคุณกรกฎไพ่เขาที่ขึ้นมาเนี่ยอุ้มรู้สึกเขามีความสัมพันธ์หรืออะไรบางอย่างกับใครสักคนหนึ่งหรือเปล่าที่เหมือนเขาคนนี้ยังแยกแบบไม่100%ขนาดนั้นแต่ในขณะเดียวกันเวลาที่เขาได้เจอคุณนั้นเหมือนคุณเข้ามาทำให้จิตใจเขาฟูมากขึ้นแล้วตัวเขาเองก็รู้สึกว่าเขาเองอะอยากที่จะประคองคุณอยากที่จะจับมือไปกับคุณแบบนี้เรื่อยๆเหมือนกันแต่เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสถานะที่เราเป็นอยู่ตอนนี้ความสัมพันธ์ที่เราเดินไปตรงนี้นั้นมันเป็นอะไรที่ดีที่เหมาะสมหรืออะไรอย่างไงสำหรับเราสองคนไหมอะค่ะคุณกรกฎบางทีบางครั้งเขารู้สึกว่าตัวเขาเองอะมาทำให้คุณทุกข์ใจไหมมาทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจเพราะตัวเขาหรือเปล่านะคะคนคนนี้เนี่ยอาจจะเป็นคุณมีนก็ได้นะ มีราศีอะไรบ้างนะ พิจิกนะคะหรืออาจจะเป็นคุณ ราศีธาตุดินน่ะคุณกันคุณพฤษภคุณมังกรนะคะหรืออาจจะเป็นคุณเมถุนคุณตุลคุณกุมก็ได้นะคะแต่ไพ่ที่ขึ้นมามันเหมือนเคยเจอกันหรือเคยอะไรยังไงกันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณกรกฎมันเหมือนมันสานต่อมันอะไรพวกเนี้ยได้เร็วมากๆประจวบเหมาะกับคนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วเขาทำให้คุณรู้สึกอบอุ่นมากๆเลยค่ะคุณกรกฎแต่คนคนนี้ถ้าอยู่ไกลกันถ้าโทรศัพท์มันจะไม่ค่อยเข้าใจเขาสักเท่าไหร่นะว่าเขายังไงเขาอะไรแบบไหนกันแน่แต่ถ้าเราได้มองหน้าเขาได้อยู่ใกล้ๆกันได้ face to face อะทุกอย่างคือมันดีมากๆเลยค่ะคุณ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ดีกว่านะคะว่าคู่นี้ในเรื่องของความสัมพันธ์นั้นจะเป็นยังไงบ้างนะคะ Nine of Pentacles นะไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้ในเดือนพฤษภาคมนี้นั้นความสัมพันธ์ตรงนี้ก็ยังดำเนินไปเรื่อยๆนะคะคุณกรกฎแต่บางทีบางครั้งมันจะเนิบๆสักนิดนึงเนาะอุ้มถ้าเป็นไปได้เนี่ยอุ้มอยากให้หาโอกาสในการเจอกันสักนิดนึงเพราะไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้มันเหมือนนิ่งมันเหมือนห่างกันจังเลยอะค่ะคุณกรกฎถ้าเกิดว่าช่วยอุ้มสักหน่อยนึงเจอกันนิดนึงในความสัมพันธ์นี้อุ้มรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันจะแปรเปลี่ยนเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากขึ้นนะคะดูมีความเป็นห่วงเป็นใยกันมากขึ้นแล้วในอนาคตมีโอกาสที่จะแบบ จริงจังแล้วก็ชัดเจนได้เหมือนกันนะคะกับความสัมพันธ์นี้ ถ้าถามว่าเขาคนนี้จริงใจกับคุณขนาดไหนนะคะ คุณกรกฎเพราะไพ่คุณแต่ละใบมันดูเปราะบางมากเลยไพ่เขาที่ขึ้นมาตรงนี้ตัวเขาเองอะเหมือนอยากที่จะประคองไปแบบนี้เดินไปแบบนี้เรื่อยๆเขายังตัดสินใจอะไรไม่ได้ เหมือนเขาขอเวลาให้กับตัวเขาเองสักระยะหนึ่งอะค่ะว่าคนคนนั้นใช่คุณหรือเปล่า ใช่คุณหรือเปล่าที่เขาคิดถึงนึกถึงหรืออะไรพวกนี้นะคะ คุณกรกฎเหมือนตัวเขาเองอะก็ไม่อยากที่จะมาทำลายคุณด้วยเหมือนกัน แต่ว่าตัวเขานะที่เขาอยู่กับคุณนั้นเขารู้สึกมีความสุขจริงๆ ความสุขตรงนั้นนะออกมาจากก้นลึกของหัวใจเขาจริงๆนะคะ คุณกรกฎ สามไม้เท้ามากับไพ่สี่เหรียญนะคะไพ่เขาที่ขึ้นมาเนาะก็คือแบบ จริงๆอ่ะเขาเลือกคุณจริงๆอ่ะเขาอยากเดินไปกับคุณ แต่ทุกอย่างจากไพ่เขาที่ขึ้นมาเหมือนเขาขอเวลาขออะไรตรงนี้อีกสักนิดนึงอะนะคะ คุณกรกฎเนาะดังนั้นเดือนพฤษภาคมนี้เป็นเดือนที่บางทีเนี่ยมันอาจจะต้องพิสูจน์นิดนึงว่า ความรักหรือความรู้สึกหรืออะไรยังไงเป็นแบบไหนยังไงเนาะในเดือนนี้มันจะมีความชัดเจนมากขึ้น ให้คุณเองนั้นได้ รับรู้มากขึ้นกับความสัมพันธ์นี้ แต่ในขณะเดียวกันน่ะต้องหาโอกาสไปเจอกันด้วยนะ ไปอยู่ด้วยกันด้วย ถึงแม้ตรงนี้มันไม่มีไพ่เดินทางหรืออะไรไงขึ้นมาก็ตาม แต่เมื่อใดก็ตามความสัมพันธ์นี้ถ้าอยู่ด้วยกันน่ะมันจะดีมากๆเลยอะค่ะคุณกรกฎ ถามว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรคุณกรกฎเพิ่มเติมบ้างไหม เห็นไหมสองไม้เท้าเขาบอกให้คุณเดินทาง นั่นเองนะคะ เขาบอกว่าไปเที่ยวด้วยกันก็ได้ ไปทำอะไรด้วยกันก็ได้ แค่นั่งมองหน้าด้วยกันเฉยๆก็ได้นะคะ คุณกรกฎความสัมพันธ์เนี้ยถ้าเกิดว่าไม่ทำอะไรยังไงเลยอ่ะมันจะยากนิดนึงอยู่ๆมันจะมีความรู้สึกที่ว่าเราอาจจะไม่ดีสำหรับเขาไหมหรือเขาอาจจะไม่ดีสำหรับเราไหมเพราะไพ่ที่ขึ้นมาต่างคนต่างคิดไปเองค่อนข้างที่จะเก่งอะนะคะ คิดไปเองในทางแบบเดาตัวเองอะค่ะ ดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณทั้งคู่นั้นยังต้องการที่จะเดินไปด้วยกันอยู่ ต้องการส่งต่อความรักความปรารถนาดีๆ ซึ่งกันและกันอยู่ ก็อย่าลืมทำตามที่ไพ่ขึ้นมาตรงนี้ด้วยนะคะคุณก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับคนที่อยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนสำหรับใครอยากได้อะไรเพิ่มเติมที่เป็นตัวเองมากๆ ก็สามารถสแกน QR Code ทักบ้านเขียวมาดูดวงกับอุ้มได้เลยนะคะ ใครรีบใครด่วนก็สามารถที่จะบอกอุ้มได้นะ ยังไงก็ อย่าลืมกดติดตามอุ้มให้ครบทุกช่องทางนะคะ ทาง YouTube อย่าลืมกดกระดิ่งให้กับอุ้มด้วยนะคะ เวลาที่อุ้มลงคลิปนั้นจะได้มีการแจ้งเตือนเนาะทุกคอมเมนต์คือกำลังใจที่ดีมากๆสำหรับอุ้มคนนี้ ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันบ้างนะคะ กด Super Thanks ให้อุ้มก็ได้ค่ะ จะได้แบบเผื่อใครอยากเลี้ยงกาแฟนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวจะไปต่อกันที่สถานะของคนที่มีคู่ คนที่อยู่ในสถานะไม่ชัดเจนวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคุณกรกฎลัคนากรกฎที่มีคู่นะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้เนี่ยอุ้มสัมผัสถึงพลังงานของคนที่มีความพยายามแล้วก็ทุ่มเทมากๆกับความสัมพันธ์ตรงนี้เนาะตัวคุณเองอ่ะจริงจังมากๆเลยนะคะเพราะไพ่ประจำตัวได้ไพ่ The Star เนาะ The Star เนี่ยคือคนที่ยอมทำทุกอย่างเพื่อคนที่รัก ไม่ว่าคนที่รัก คนที่เรารักชอบอะไรหรืออะไรแบบไหน เราก็พยายามทุ่มเทพยายามทำเพื่อเขานะคะคุณ The Sun ขึ้นมาตรงนี้ค่ะคุณกรกฎในขณะเดียวกันตัวคุณในตอนนี้นั้น คุณก็พยายามแสดงออกในด้านในมุมที่เป็นตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่คุณเองนั้น จะสามารถที่จะทำได้นะคะ คุณกรกฎเนาะที่ผ่านมาค่ะคุณบางทีบางครั้งอ่ะมันจะมีอะไรบางอย่างที่มันเหมือนคุณพยายามเป็นใครสักคนหนึ่งเพื่อให้เขารัก เพื่อให้เขาชอบ จนคุณมานั่งตกผลึกกับตัวเองว่าสิ่งที่คุณเป็นตรงนั้นมันโอเคสำหรับตัวคุณจริงๆไหมบางทีบางครั้งมันทำให้คุณรู้สึกว่าเหมือนเราต้องทำอะไรบางอย่างกับตัวเรากับตัวเขากับความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะ อันนี้อ่านจากไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้เนาะไพ่ในความสัมพันธ์ตอนนี้ค่ะคุณถามว่าเป็นยังไงบ้าง อุ้มรู้สึกว่าต่างคนต่างจับตาจ้องมองกันมากๆเลยนะคะคุณว่าอีกฝ่ายนึงจะเป็นยังไงจะรู้สึกแบบไหนหรืออะไรยังไงกันแน่ แต่ความสัมพันธ์ที่ขึ้นมาควีนถือเหรียญเนาะกับไพ่ The Judgment อุ้มรู้สึกว่าคู่นี้น่าจะจับมือมาด้วยกันค่อนข้างที่จะนานแล้ว ก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะมีความแบบไปไปกลับกลับมาก ไปไปไปกลับกลับบ้างนะคะกับความสัมพันธ์นี้นะ ไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้ค่ะคุณกรกฎอันนี้พูดตรงๆเลยเนาะตอนนี้มันมีความไม่เชื่อใจกันเกิดขึ้น มันเหมือนแบบว่ามองว่าอีกคนนึงน่าจะมีคนอื่นหรืออะไรพวกนี้หรือเปล่า มันเหมือนเวลาความใส่ใจหรืออะไรพวกนี้มันค่อนข้างที่จะน้อยลงไปด้วยเหมือนกันนะคะคุณกรกฎเนาะมันก็เลยทำให้ต่างคนต่างมีความระแวงนะคะไพ่ทางฝั่งคุณกรกฎเองอ่ะคุณก็ทำให้เขาระแวงเหมือนกันนะคุณกรกฎที่ผ่านมามันเหมือนคุณเป็นอีกคนนึงและในตอนนี้เหมือนคุณเปลี่ยนไปอีกคนนึงโดยมันก็ไม่โดยสิ้นเชิงขนาดนั้นแต่มันค่อยๆเปลี่ยนกลับเป็นตัวคุณสมัยก่อนสมัยเริ่มต้นหรืออะไรพวกนี้เลยอะค่ะคุณกรกฎคุณจะมีความแบบเหมือนมี energy มากขึ้นมีความเฮฮามากขึ้น มีการพบปะพบเจอกับผู้คนคนอื่นๆหรืออะไรพวกนี้เยอะขึ้นนะคะคุณกรกฎไพ่สามเหรียญแต่คุณเองอ่ะคุณก็ยังโฟกัสที่เขายังรักเขาเหมือนเดิมยังดูแลเขาเหมือนเดิมอะไรอย่างไงเหมือนเดิมเนาะ The Hierophant ที่ขึ้นมาตรงนี้เหมือนตัวคุณเองก็ยังมีความรู้สึกที่ว่ามันไม่ค่อยไว้ใจในตัวเขาคนนี้สักเท่าไหร่แล้วในขณะเดียวกันเหมือนคุณก็รู้สึกเหมือนแบบ เอ๊ะความสัมพันธ์นี้จะเดินไปด้วยกันได้นานไหมนะคะคุณ ใช้คำว่าอะไรดีอะ The Hierophant ตรงนี้มัน เนี่ยมันมีความรู้สึกที่มันไม่มั่นใจอะในตัวคนรักหรืออะไรอย่างนี้เลย ไม่มั่นใจในเรื่องของความรักอะไรอย่างไงสักเท่าไหร่นะคะ ในช่วงจังหวะนี้เนี่ยบางคนกรกฎบางคนนะจะดูแลตัวเองให้ดีขึ้นทำตัวเองให้สวยให้หล่อมากขึ้นนะคะ คุณกรกฎ และในช่วงจังหวะนี้ออร่ามันมาด้วยนะคะคุณดังนั้นเนี่ยคุณมีเขาเรียกอะไรนะพลังในการดึงดูดคนรอบๆข้าง โดยเฉพาะเพศตรงข้ามมาเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับเขาคนนี้เนี่ยเขามากับไพ่ Three of Road นะ กับไพ่ Two of Pentacles แล้วมากับไพ่ The Temperance นะคะ คนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่จะว่ายากก็ยาก จะว่าง่ายก็ง่ายนะคะ เป็นคนที่ The Temperance เนาะ ถ้าเกิดว่าเขายังไม่ตัดสินใจหรือทำอะไรเนี่ย จะเป็นคนที่มีความสับสนนิดนึง เป็นคนที่มีความขี้ลังเลในตัวเขาเองสักนิดนึงเนาะ แต่ในขณะเดียวกันเมื่อเขาสามารถที่จะโฟกัสหรืออะไรอย่างไงได้แล้ว เขาก็จะโฟกัสสิ่งนั้นได้อย่างแบบ เป็นเป้าอ่ะทุกคนธนูอ่ะนึกถึงแบบลูกธนูนะ ถ้าโฟกัสได้ปุ๊บก็จะเล็งไปที่คนคนนั้นนั่นแหละค่ะทุกคน แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเหมือนในตอนนี้เขาก็มีความรู้สึกที่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองสักเท่าไหร่ ว่าตัวคุณเองนั้นจะรักเขาไหม จะชอบเขาไหม จะจริงใจจริงจังกับตัวเขาขนาดไหนอะค่ะ คุณกรกฎเนาะ เหมือนตัวเขาเองอะจริงๆแล้วอะก่อนหน้านี้อุ้มรู้สึกว่ามันมีเรื่องของคนอื่นหรืออะไรไงเข้ามาด้วยนะคะ เหมือนไม่ว่าจะเกิดขึ้นเขาก็เลือกคุณ เขาก็จับมือไปกับคุณเนาะ แต่ในตอนนี้เขาก็เริ่มลังเลแล้วแหละว่าตัวคุณเองจะจับมือเดินไปกับเขาไหม เหมือนเขามองมาที่เขาแล้วเขาก็รู้สึกเหมือนตัวเขาเองไม่ได้แบบดีหรืออะไรอย่างไงขนาดนั้น เขามองไปที่คนรอบๆกายคุณ คนที่คุณได้เจอหรืออะไรพวกเนี้ยน่าจะเป็นคนที่ดีกว่าเขาแน่ๆอะไรแบบนั้น ก็คือเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความมั่นใจเชื่อใจในตัวเองสักเท่าไหร่อะค่ะคุณกรกฎ แต่จริงๆแล้วอะไพ่สามไม้เท้าอะไพ่ประจำตัวค่อนข้างสวยนะ ก็คือเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานค่อนข้างจะดี มีความมั่นคงในตัวเองพอสมควรนะคะ แล้วอาจจะเป็นวัยที่กำลังสร้างตัวก็ได้ด้วยนะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาคนนี้ก็เป็นคนที่ถ้าได้รักใครสักคนหนึ่งแล้วนั้น เขาก็รักแต่คนคนนั้นมีความมั่นคงเหมือนกันเนาะ แต่ถ้ายังไม่โฟกัสอันนี้มันอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เขาคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุไฟอย่างเช่นคุณเมษคุณสิงห์คุณธนู คุณธาตุดินอย่างเช่นคุณกันคุณพฤษภคุณมังกรก็ได้นะคะ แต่คุณธนูขึ้นมาหนักมากๆเลยนะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมาและเดือนพฤษภาคมนี้ความสัมพันธ์คู่นี้จะเป็นยังไงต่อไป จะไปด้วยกันได้ไหม ไปด้วยกันรอดไหมนะคะทุกคน คุณมีโอกาสมีการเดินทางเล็กๆด้วยนะคะสำหรับคุณทั้งคู่เนาะ ได้มีกิจกรรมได้ทำอะไรบางอย่างด้วยกันเนาะ บางคนคิดว่าเดือนนี้จะไม่ได้เจอกันแล้ว ไม่ได้พบกันแล้ว อยู่ๆก็จะได้พบกันนะคะ ไพ่สามถ้วย อัศวินถือไม้เท้าเนาะ โอเค ไม่ได้มีเรื่องของคนอื่นๆเข้ามาค่ะทุกคน แต่เหมือนคุณทั้งคู่นั้นน่ะจะให้เวลากับต่างคนมากขึ้นนะคะ แล้วก็มันจะเหมือนย้อนไปในตอนที่กำลังคบกันใหม่ๆ เจอกันแรกๆอะนะคะ ว่าแบบเขาเคยดูแลคุณอย่างไง คุณเคยดูแลเขาอย่างไง เคยตามใจกันแบบไหน เคยมีความรู้สึกยังไงซึ่งกันและกันนะคะ คุณกรกฎ มันก็จะกลับไปนะจุดๆเดิมจุดๆนั้นนะคะ แล้วอาจจะต้องระวังด้วยนะ อุ้มรู้สึกถึงพลังงานของคนเก่าๆของใครสักคนหนึ่งที่อยู่ในความสัมพันธ์นี้ อาจจะมีโอกาสในการกลับเข้ามาอีกรอบนึงนะ อาจจะเป็นกิ๊กเก่าหรืออะไรพวกนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่ามันมีไพ่ขึ้นมาตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะ ก็มีอะไรก็ค่อยๆพูด ค่อยๆคุย ค่อยๆเคลียร์กันเนาะ ถ้าไม่อย่างนั้นความสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ย มันจะพูดยังไงอะมันเหมือนแก้วที่เรามองคริสตัลน่ะทุกคนคริสตัลเป็นอะไรที่สวยมากๆ ดูแข็งแรงมากๆ แต่ในขณะเดียวกันก็ทุบก็แตกได้เหมือนกัน ถ้าแตกก็คือแตกไปเลยนะคะ ดังนั้นในจังหวะของเดือนนี้เนี่ยเติมพลังงานความสุขสิ่งดีๆให้แก่กันและกัน ทำให้กันและกันรู้สึกว่าอีกคนนึงคิดยังไง รู้สึกยังไงกับเรากันแน่ ให้เขาและคุณเกิดความมั่นใจในตัวซึ่งกันและกันเนาะ ดังนั้นปัญหาหรืออะไรที่เกิดขึ้นก็ไม่ต้องกลัวอะไรเลย ถ้าเกิดว่าคุณทั้งคู่มีความเชื่อใจกันแล้วนะคะ ดังนั้นอาจจะต้องเพิ่มตรงนี้สักหน่อยนึงเนาะ เมื่อเพิ่มได้แล้ว เมื่อจัดการตรงนี้ได้แล้ว อื่นๆใดๆ อุ้มไม่ห่วงแล้วนะคะ เพราะไพ่ที่ขึ้นมาตรงเนี้ยก็ไม่ได้แบบส่งผลอะไรยังไงกับคู่คุณขนาดนั้น แต่ในขณะเดียวกันคู่คู่นี้เป็นคู่ที่ต้องคุยให้ชัดเจน มีอะไรต้องพูดกัน ต้องคุยกัน ต้องบอกกันนะคะ ถามว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรกับคุณกรกฎลัคนากรกฎในช่วงนี้บ้างไหม ไพ่3ไม้เท้านะคะ แล้วก็มากับไพ่4ดาบ แล้วก็จะเป็นไพ่9ไม้เท้า ไพ่บอกว่ามีอะไรยังไงเกิดขึ้นมา อย่าเก็บทุกสิ่งทุกอย่างทุกเรื่องไว้กับตัวเองขนาดนั้น มีอะไรอย่าตัดสินใจเอง ปรึกษาถามคนรอบข้างบ้างว่าเป็นยังไง <laughs> อะไรแบบไหนนะคะ อย่าตัดสินใจอะไรด่วนร้อนด้วยอารมณ์มากเกินไปนะคะ ในช่วงจังหวะนี้เนาะ ดังนั้นค่อยๆคิดไต่ตองทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีๆนะคะ ถ้าอยากจะบอกอะไรกับคู่กรกฎบ้างไหม The Star นะคะ มากับไพ่ The Emperor แล้วก็มากับไพ่10ถ้วยเนาะ The Star เนี่ยกับไพ่10ถ้วยขึ้นมาตรงเนี้ยก็คือว่า The Emperor ด้วยเนี่ย ระวังการที่เป็นคนดีมากเกินไปกับทุกๆคน การวางตัวสำคัญมากๆเลยนะ กับทุกคนทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกสถานะ ดังนั้นน่ะเราต้องวางตัวกับคนรอบข้างให้ดีๆด้วย คนของเราถึงเขาอาจจะไม่ได้พูดเยอะหรืออะไรอย่างไงเยอะ แต่เขาก็มีความรู้สึกหึงหวงหรืออะไรอย่างนี้กับตัวคุณเหมือนกันนะคะ ให้คุณทำให้เขารู้สึกว่าคุณให้ความสำคัญกับเขาที่สุด โฟกัสกับเขามากที่สุดนะคะ แล้วความสัมพันธ์เนี้ยมันจะไม่ทะเลาะไม่มีปัญหาไม่อะไรอย่างไงเลย มีอะไรก็ตามพูดและบอกกับเขาให้ชัดเจน ประมาณนี้นะคะ The Emperor รักก็บอกว่ารัก ชอบก็บอกว่าชอบ อะไรแบบเนี้ย ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือจบเลย แค่นั้นสำหรับคนที่มีคู่คุณกรกฎนะคะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดใครอยากได้อะไรที่ชัดเจนและเป็นตัวเองมากกว่านี้ก็สามารถสแกน QR Code ทักบ้านเขียวมาหาอุ้มได้เลยนะคะ ช่องทางเนี้ยตอบไวที่สุดแล้ว ใครรีบใครด่วนก็สามารถที่จะบอกอุ้มได้นะคะ อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกับอุ้มบ้างนะ ทุกคอมเมนต์เป็นกำลังใจที่ดีสำหรับอุ้มมากๆเลย บอกก็ได้ว่าตรงไม่ตรงใช่ไม่ใช่หรืออะไรอย่างไงนะคะ คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับอุ้มด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามอุ้มให้ครบทุกช่องทางนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบคุณและสวัสดีทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะ หลังจากที่ทุกคนดูคลิปเสร็จแล้วนะคะ และรู้สึกว่าอุ๊ยเราอยากทำนายให้กับตัวเองได้บ้างนะคะ มีแบบไหนได้บ้าง แม่หมอแนะนำบ้างได้ไหมนะคะ แม่หมออยากจะแนะนำหนังสือดีๆ2เล่มนี้นะคะ ทุกคนเนาะสำหรับไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือว่ามือเก่านะคะ ในการทำนายไพ่เนาะอย่างหนังสือเล่มนี้ค่ะ ทุกคนเป็นไพ่ยิปซีกับการเข้าใจชีวิต อุ้มจะแนะนำมากๆสำหรับมือใหม่ เพียงแค่คุณมีหนังสือเล่มนี้กับไพ่อีกสักสำรับหนึ่งนะคะ คุณสามารถทำนายได้เลยนะคะ สมมุติเนี่ยแบบหนังสือเล่มเนี่ยสมมติว่าคุณเปิดด้วยไพ่ The Lover นะคะ คุณต้องตั้งจิตถามก่อนนะ ก่อนที่คุณจะเปิด พอคุณตั้งจิตได้ปุ๊บ แล้วคุณเปิดได้ไพ่ The Lover ปุ๊บ คุณสามารถมาดูได้เลยว่าคำทำนายของไพ่ใบนี้มีอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงิน สุขภาพนะคะ และที่สำคัญหนังสือเล่มนี้เขาจะมีคำแนะนำให้กับคุณด้วย เผื่อเวลาที่คุณรู้สึกอยากตัดสินใจ อยากที่จะทำอะไรนะคะ แล้วแบบอยากถามกรุบกริบอะค่ะทุกคน เผื่อเรามีเรื่องแบบเรื่องเอ่ยเรื่องใจอะทุกคนอะก็ลองมาใช้หนังสือเล่มนี้ได้นะคะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเกิดใครอยาก advance มากขึ้นอุ้มก็จะแนะนำเป็นหนังสือเล่มนี้ของอาจารย์ขุนทองเนาะอาจารย์ขุนทองอะอุ้มคิดว่าทุกคนน่าจะรู้จักแล้วก็เขาดังมากอะมีชื่อเสียงมากๆเลย แล้วเป็นหนึ่งในหนังสือที่อุ้มหัดเรียนเวลาที่อุ้มดูดวงเลยซะด้วยซ้ำเนาะหนังสือเล่มนี้เขาจะอธิบายไพ่ได้ละเอียดมากยิ่งขึ้นนะคะ ถึงตำนานไพ่รายละเอียดของไพ่นะคะ แล้วก็การวางไพ่10ใบด้วยนะเผื่อใครอยากได้อะไรที่ชัดเจนมากขึ้นนะอุ้มแนะนำหนังสือเล่มนี้ไปด้วยเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยแล้วก็อยากให้ค่าขนมอุ้มด้วยนะคะ อยากสนับสนุนให้ค่าขนมอุ้มด้วย ก็ลองไปกดได้นะคะ ที่ลิงก์ที่อุ้มใส่ไว้ที่ใต้ description box เนาะเดี๋ยวอุ้มจะสอนวิธีทำไว้ให้กับคุณด้วยนะคะ ลองดูนะ